สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูฟ้านะคะ วันนี้ครูฟ้าจะพาอ่านดรุณศึกษาบทที่ 16 ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเปิดบทที่ 16 กันเลยนะคะ
บทที่ 16 พ่อสี พ่อสี บิดาเขาพาไปหาป้าแข ในเวลานี้ ป้าแขจะไปเฝ้าไร่กาแฟ ก็ให้พ่อสีไป กะแกที่ไร่ป้าแข ใช่จะมีแต่กาแฟ ก็หาไม้ตะโก แคลำไย มะไฟ และสะเดาก็มี พ่อสีแลไปดูลำไย กะมะไฟ ดูมีแต่ใบ ก็ว่ากะป้าแขว่า ป้าขา ในเวลานี้ มะไฟ และลำไย ที่ใดๆก็มีช่อแยะ แต่ที่ไร่ป้านี้ทำไมไม่มีเล่า ป้าจะเอาไว้ทำไม น่าเอาไปเผาไฟแท้ๆ ป้าแขว่าไม่ได้ เผาไม่ได้ ดูแต่เจ้าสิ อายุเท่านี้ไม่มีวิชา พ่อแม่ก็มิได้ละเจ้าเฝ้าดูแล รอไว้ให้โต ให้เจ้าดีมีวิชา ลำไยนี้ ป้าก็จะรอไว้ให้โต ไป 4-5 ปี ถ้าต่อไปไม่มีช่อ ป้าก็จะเอาเผาไฟแน่ล่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้ครูฟ้าก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะเด็กๆ ตั้งใจอ่าน ตั้งใจเขียน ฝึกเขียน ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็เก่งเองค่ะ บ๊ายบาย